ผมขอถามคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับ ที่คนกัมพูชาไปทำงานที่ในประเทศไทย พวกเขาเคยสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยหรือไม่ เคยสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทยหรือไม่ มีแต่พวกเขา เอาเงินไปให้ประเทศไทย เอาเงินไปให้คนไทย แล้วทำไมพวกคุณ มีความคิดที่เลวร้าย ดูถูกเขาเหยียบย่ำเขา จิตใจของคนไทยยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าครับ แล้วทำไมคนไทยไม่รู้จักสร้างความดีกัน ทำไมคนเราไม่รู้จักช่วยความเรือ ช่วยเหลือกัน แล้วทำไมมีความคิดที่เลวร้ายดูถูกกัน เพื่ออะไร ผมเอง อยู่ประเทศไทยมาถึง 25 ปี ผมไม่เคยดูถูกประเทศไทย ไม่เคยเหยียบย่ำประเทศไทย แต่มาถึงทุกวันนี้ พวกคุณทำให้ผมเจ็บปวดมากกว่าพวกเธอสองเท่า แผ่นดินผมก็เสียหาย บ้านญาติผมก็ต้องพวกคุณทำร้าย ทำให้จิตใจผมนี้ อยู่ไม่สงบมีความเจ็บปวด และทำไมประเทศที่ผมรักที่สุด พวกคุณกลับมาทำร้าย พวกคุณเอาไปแล้ว พวกคุณจะมีความสุขไหม ที่เอาของเขาไปเอาไปเป็นของตัวเอง บาปกรรมมีจริงๆนะครับ เลิกทำร้ายกันได้แล้ว รู้จักทำความดีกันบ้าง อย่าสร้างแต่ความชั่ว
อะไรนะ คนเขมรมาทำงานประเทศไทย ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยมีแต่เอาเงินมาให้ เฮ้ย โอ้โห ผมไม่เคยรู้เลยว่าคนเขมรเอาเงินมาให้คนไทยเหรอเนี่ย โอ้โห ตอนไหนอะ เมื่อไหร่ คนเขมรที่เป็นแรงงานเอามาให้ยังไงนะ และเองบอกว่าอะไรนะไม่เคยดูถูกประเทศไทยเหรอเองมันตัวดีอะปากดีสุดแล้ว นะ เอาเงินมาให้งงมาก จินตนาการอะไรก่อนงงมาก นะอย่าบอกนะว่า หลบหนีเข้าเมืองแล้ว จ้างนายหน้าพามาแล้วบอกว่าเอาเงินมาให้คนไทย เองคิดผิดคิดใหม่ นะ มาประเทศไทยเนี่ยมาตัวเปล่า นะครับมาตัวเปล่า แล้วมาของานเขาทำ เข้าใจไหม แล้วเขาจ่ายเงินเดือน ไม่ได้มาทำงานฟรีให้เขา เขาจ่ายเงินเดือนนำซ้ำนะ เองมาใช้ ทรัพยากรของเขาไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางโรงพยาบาลโรงเรียน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมาใช้ของเขา คิดใหม่สิเฮง นะ นั่นไม่ใช่เอาเงินมาให้เขามาเอาของเขามาหาผลประโยชน์จากชาติเขา เขาไม่ได้ว่าอะไรตรงนั้นเขาไม่ได้ว่าอะไรแต่เองพูดอะไรอ่ะ ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยเยอะแยะไป เข้าใจป่ะ บางคนมาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งเป็นนักเลง มีเยอะแยะไปคนเขมรนะ และหลายคนนี่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนั่นคือความเดือดร้อนแล้วนะ เพราะเขาต้องตามจับ ไม่พอ บางคนมาเสร็จปุ๊บ เป็นขี้ขโมย นะ ไป ลักไปขโมยของเขา ก็เดือดร้อนแล้วนะ บางคนมาเป็นนักเลงคิดดูดิเป็นนักเลงไปขู่เข็นคนไทยก็มีไปทำร้ายคนไทยก็มีนั่นก็เดือดร้อนอีกแล้วสร้างความเดือดร้อนแล้วนั่นน่ะ ลองไล่เลียงดู แล้วเองเอาเงินตรงไหนมาให้เขา อย่าบอกนะเองบอกว่าการลักลอบเข้ามาเนี่ยจ้างนายหน้าเอาเงินให้คนไทย เองอย่าเข้าใจความหมายผิดเงินนอกระบบนั้นอย่าเข้าใจความหมายผิด นะ ไม่ได้เอามาให้คนไทย เองเปิดทางตัวเองเพื่อมาหาผลประโยชน์ และจะบอกนะว่าทำบัตร แล้วเอาเงินมาให้คนไทย นั่นก็เป็นการ ที่จะต้องทำตัวเองให้ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ทุกประเทศต้องมีไหม ไม่เฉพาะคนประเทศไทยนะ ไปทำงานประเทศเกาหลีเท่าไหร่ 7-8 หมื่น เอาเงินไปให้เกาหลีเหรอนั่นน่ะ แล้วเองได้ไปกลับบ้านเท่าไหร่ ไปญี่ปุ่นนี่เป็นแสน ได้เงินมาจากญี่ปุ่นเท่าไหร่ มองสินะนั่นคือไปเบิกทางของตัวเองไม่ใช่เอาเงินมาให้คนไทย นะ โอ้ทำไมคิดแค่นี้ไม่เป็น อยากจะคิดเข้าข้างตัวเองอย่างเดียวคิดอะไรที่ตัวเองได้เปรียบอะ เอาดีเข้าตัวล้วนๆเลยและโยน อุจจาระให้คนอื่นโอ้โหน่าตบปากจริงเลยพูดอย่างเงี้ย นะ เองนี่มันแบบเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แล้วมาต่อว่าอะไรเขา คนไทยไปเอาอะไรแผ่นดินอะไรของเอง เองศึกษาหน่อยนะเองศึกษาหน่อย แล้วบ้านญาติเองอ่ะมันตั้งอยู่ฝั่งนี้ นะบ้านพ่อเองมันตั้งอยู่ฝั่งนี้เองอ่ะ นะ ตั้งอยู่แผ่นดินไทยเขาก็ต้องเอาคืนในแผ่นดินเขา แล้วหาว่าเขาทำร้ายทำไม่ดี บ้านเองอ่ะเคยทำดีกันไหมเคยทำได้อะไรดีให้ประเทศไทย เคยตอบแทนอะไรเขาบ้างหรือเปล่าถามอย่างนี้ดีกว่า นะเคยได้แต่จากเขา เคยชินเคยตัวเคยขอเขาเคยได้จากเขา วันนี้ พอไม่ได้ ก็ไม่พอใจ สิ่งที่พวกเองเคยได้เคยเอาไปนี่เขาเอาคืนของเขา เพราะเองเป็นคนไม่ดีกันเป็นคนไม่รักดี เป็นคนเนรคุณเขาเอาคืน ของที่เขาเคยให้เนี่ย ความจริงเขาไม่ได้ให้แบบให้ขาดนะให้อยู่เฉยๆ ให้หลบภัย ให้หลบหลีกอันตราย แต่ถึงเวลาแล้วเขาขอคืนเองก็ไม่ให้กัน ก็เองมาตั้งรกรากใส่ซะที่นั่น ทั้งๆที่เป็นรู้อยู่เป็นของเขา เขาเอาคืนเขาก็ขับไล่สิครับเมื่อคุณไม่ยอมให้ดีๆอ่ะ แล้วหาว่าเขาทำไม่ดีไม่ดีตรงไหน ก็บ้านเขาที่ของเขา ตัวเองเคยทำดีกับเขายัง อะไรนะบอกมาอยู่ประเทศไทย25 ปี ไม่เคยดูถูกประเทศไทย ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนประเทศไทย โอ้โห น้อยไปเองอะ เองพูดแต่ละครั้ง โอ้โห ทั้งสาปแช่ง ทั้งด่าทอ ทั้งให้ร้ายเขา ดูนี่มีแบบชี้เขาเรียกอะไรเห็นเขื่อนประเทศไทยบอกนี่เอาเลยนี่เขมรฐานเขมรอยู่ทำไมจัดมันเลย ให้ตุยกันทั้งประเทศเลย นั่นปากเองหรือเปล่าพูดอะ ไปดูคลิปเองยังมีอยู่เลยนะ คลิปของเองอะ นี่เหรอไม่เคย ให้ร้ายประเทศไทย ไม่เคยดูถูกประเทศไทย มันน้อยไปสำหรับเองอะนะ เคยมีความคิดดีๆ เคยมีคำพูดดีๆขอบคุณประเทศไทยบ้างไหม25 ปีที่เองเนี่ยมาพึ่งใบบุญเขา เคยอาศัยประเทศไทยเมื่อก่อนโอ้โหปากหวาน กลับถึงบ้านถึงวันเนี่ยเองพูดเนี่ย ปากเองเนี่ยเป็นปากสุนัขเรียบร้อยเลย นะ เองอะเนรคุณถึงที่สุดเลยรู้เปล่า เป็นคนที่เนรคุณถึงที่สุดเลย ตลบตะแลงแบบที่สุดไม่มีใครเท่าเองแล้ว นะ ถ้าแบบครับพูดได้ครับบอกได้ค่ะอยากให้แบบว่ามีใครสักคนตบปากเอง ให้เองสำนึก นะ ให้รู้ ถึงคุณงามความดีบ้างแล้วทำเป็นมาสอนคนไทยโอ้ยอยู่ในประเทศไทย กินเงินเดือนของคนไทย มาสอนเขา เองนี่มีความรู้มีศีลธรรมนักเลยว้ย มีหงุดหงิดกับไอ้นี่เหลือเกินบ่จริงๆยอมรับ แทนที่จะแบบ สงบเสงี่ยมเจียมตัว นะกตัญญูรู้คุณไม่มีหรอก มีแต่คนอวดดีกันทั้งนั้น เห็นแล้วแบบ บ่องตึงขึ้นนะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับทุกคน นี่นะฮะใครคิดเห็นยังไงก็ แสดงความคิดเห็นเต็มที่ครับผม สวัสดีครับผม